สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกรัตจะเอาทริคการคูณแม่เก้ามาฝากน้องๆเพื่อนๆกันนะคะ อืม โดยการใช้นิ้ว คูณเลขค่ะ แล้วนิ้วคนเรามีกี่นิ้วกัน เราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นิ้วคนเรามีทั้งหมดสิบนิ้วค่ะ
อ่าอยากรู้หรือยังคะว่าเราจะคูณกันได้ยังไง
อยากรู้ค่ะ
ไป
ไปชมกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ
มา มาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
เก้าคูณสอง คิดไว้ในใจเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ เก้าคูณสอง เริ่มที่นิ้วที่สองค่ะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายเหลือกี่นิ้วคะ
หนึ่งนิ้วค่ะ
เอาเลขหนึ่งใส่ไว้ตรงหลัก
หลักสิบ
อ่า แล้วฝั่งขวาที่ถัดจากนิ้วที่สองไปเหลือกี่นิ้วคะ ช่วยกันนับนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ่า เก้าคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบแปด
ตรงกับที่คิดไว้เลยไหมคะ
เยี่ยมมาก ต้องค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
อ่า ต่อไปน้องเกาลัดอยากเอาเก้าคูณกับอะไรดีคะ
เก้าคูณกับห้าแล้วกันค่ะ
เก้าคูณกับห้านะคะ มาดูนะคะว่าจะใช้ได้กับทุกตัวไหมของแม่เก้า เก้าคูณห้า ฝั่งซ้ายที่ถัดจากเลขห้า เหลืออยู่กี่นิ้วคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า ใส่เลขสี่ไปตรงหลักสิบเลยค่ะ แล้วฝั่งขวาที่ถัดจากเลขห้า เหลืออยู่กี่นิ้วคะ ช่วยกันนับนะคะ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า
เก้าคูณห้า ได้เท่าไหร่คะ
สี่สิบห้านั่นเองค่ะ
อ่า คราวนี้ลองยากๆเลยเนาะ ว่าจะตรงไหม เก้าคูณแปด
ยากนะคะ
อ่า แต่ถ้าเราใช้โดยการนับนิ้วแบบนี้ จะยากไหมคะ
หนูว่าไม่ยากหรอกค่ะ นิดเดียวเอง
อ่า ไปดูนะคะว่าฝั่งซ้ายเหลืออยู่กี่นิ้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอาแม่เจ็ดไปใส่ไว้ในหลักอะไรคะ
สิบค่ะ
อ่า แล้วฝั่งขวาที่ถัดจากเลขแปดเหลืออยู่กี่นิ้วคะ หนึ่ง
สอง สอง เจ็ดสิบสองละคะ
อ๋อ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ
นั่นสิคะ แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบาย